ครับพี่น้องครับ หลายคนเคยสีคือสีเคยเป็นบรรยากาศจังสี่เนาะครับ นักเรียนเลิกโรงเรียนครับ ขี่รถกลับบ้านครับ นี่แหละครับ เห็นบรรยากาศน้องๆครับ นั่งรถโดยสารประจำทาง นั่งรถโรงเรียนเนาะต้องรับส่งเนาะนี่ครับก็เห็นนะครับ ถ้าเป็นน้องๆผู้หญิงกะสิแต่งหน้าแต่งตากันไปนะครับยามเลิกโรงเรียน อ่าผู้ชายก็สิง่อยถ่ายรถไปจังซี่เนาะเอาโอ้คือเห็นสมัยเจ้าของนั่งหน่อยพี่น้องนะครับ ง่อยถ่ายนะครับแล้วผู้หญิงก็สิแต่งหน้าทาแป้งนะครับเลิกโรงเรียนเลยนะครับนี่ครับ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับมอบให้กับพี่น้องในเบิงนะครับหวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะครับนี่ครับใส่ชุดลูกเสือเด้อมื้อนี้ลูกเสือเนตรนารีเนาะโอ้ครับผมนี่ละอีกบรรยากาศครับ ฝากตอนทุกท่าน ให้หวนคิดเห็นเจ้าของยังน้อยนะครับนี่ละครับอ้าวซ้ำนี่ละครับอ่าโอ้สองบ่าวซ้ำหน่อยง่อยถ่าย สาวซ้ำหน่อยกับท่าแป้งแต่งองค์พี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยเนาะธรรมชาตินะครับ การพัฒนาการชีวิตนะครับพี่น้องอ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ